ก็เป็นถ่าน
อ่าตัวนี้เนาะ
เป็นถ่านไบโอชานะครับ
ครับ อ่าแล้วก็เขาเอามาเผาในเตาของเขา
ครับผม
แล้วก็เอามาใส่เป็นแก๊สตัวนี้นะไอ้เนาะ
ครับ
แล้วนี่เตาตัวนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันใส่ง่ายอย่างไรก็คือเหล็กตัวนี้เขาหาซื้อหม้องใดก็ได้
ครับผม
แล้วก็เฮ็ดท่อเป่าลมเข้ามาในนี่เขาจุดไฟหม้องใดไอ้
ครับ จุดไฟตรงท่อนี่ครับ
จุดไฟตรงนี้แล้วก็สวมให้ใส่เข้านี้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เขาก็เติมถ่านที่เขาได้จากการเผาเนี่ย
ครับ
ใส่ไปในนี่
ครับ
แล้วก็จะออกมาเป็น
ไฟเป็นแก๊ส
ไฟเป็นแก๊สตัวนี้
ครับ เป็นแก๊สตัวนี้
มันบ่เป็นมันไม่ใช่เป็นมันเป็นแก๊สเป็นบ่มันไม่ใช่เป็น
ครับ
เปลวเปลวเปลวเพลิงใช่ไหม
เป็นแก๊สครับ
เป็นแก๊ส
เพราะว่าตอนแรกที่เราจุดมันสิเป็นแก๊สออกมา สิสิ
อ่าครับ
พอเราจุดไฟใส่ปุ๊บ แก๊สตัวนั้นสิติดไฟ
บ่แม่นเป็นเปลวเพลิงที่ว่าเขาเคยเผาด้วยครับ
บ่แม่น บ่แม่นครับ บ่แม่น
อ๋อถ่านนี่คือเป็นถ่านบริสุทธิ์เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คือจุดแล้วเนาะไอ้เนาะ
ครับ อันนี้คือจุดแล้ว เราสิบ่เห็นเปลวไฟดอกครับแต่ว่าเนี่ย
อืมแต่ว่า
จี้เข้าไปก็ติดไฟเลยครับ
จีเข้าไปก็ติดไฟเลยไอ้ฮ้อนครับฮ้อนเนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับ ถ้าเขามีถ่านตัวนี้เนาะหมดปัญหาเรื่องแก๊ส
ครับผม